ตัดถากหญ้า รุ่น Super เอ เอ นะครับ ตัวนี้จะออกแบบมาสำหรับพื้นที่ดินแข็ง ดินเปียกนะครับหญ้ายาวประมาณ สามสิบ เซนนะครับ เหมือนยาวประมาณเนี้ยเนี่ยดูเนี่ย นะประมาณเนี้ย สามสิบ เซนนะฮะ มันจะถอนรากถอนโคนมาเป็นอย่างเงี้ย นะครับ งานจะละเอียดนะครับ ดีกว่าใช้จอบ เพราะว่าตัวนี้มีข้อดีพิเศษก็คือว่า ตัวนี้เป็นใบตะกุยหน้าดินนะ ตัวนี้สำคัญเป็นตะกุยหน้าดินดึงรากขึ้นมานะฮะ มันจะละเอียดนะครับ คือหญ้าจะไม่ขึ้นเลย นะฮะ ถ้าเกิดจะปลิวมาจากที่อื่นนะฮะ พอมันตะกุยเสร็จแล้วดินฟูขึ้นมา ตัวนี้จะเป็นใบถ่ายทีนึง ใบถ่ายตัวนี้จะมีคมเห็นไหมคม มีคมเข้ามานะฮะ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบป้องกันพวกโดนต้นไม้โดนหินกระเด็นใส่หน้าแข้งหรือว่าป้องกันต้นโดนต้นไม้นะครับ การใช้งานจะใช้งานคู่กัน นะฮะ ตัวนี้จะลงดินก่อนมันจะตะกุยดิน ดินจะฟูขึ้นมา ตัวนี้ก็มีหน้าที่ ถากหญ้าถอนรากถอนโคนต้นนะฮะดูดูตัวนี้ครับ นะ หญ้านี่ละเอียดเลยนะครับ เป็นรุ่น Double A ใบมีดตัดถากหญ้าบ้านแฮดนะครับ เดี๋ยวผมจะมา test ตัวนี้นะครับนะยาวเลย หญ้ายาวจะตัด หญ้าจะนะฮะ ดูดูใกล้ นะ ตัวหญ้าจะละเอียดเลยนะฮะ ขึ้นขึ้นนี้ ดูใกล้ ใบมีดตัดถากหญ้ารุ่นเอ นะฮะ ดูใกล้ๆ เห็นไหม ตัวนี้ใช้งานดีที่สุดกว่าในท้องตลาดนะครับ ของบ้านแฮเกษตรยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า สาม ห้า นะฮะ